SSP Slide on van
จัดส่งอีกหนึ่งคันนะครับ ชุดประตูสไลด์ไฟฟ้าบานเลื่อนนะครับ ชุดนี้จะเป็นฟังก์ชันของ อัลพาร์ด นะครับ สั่งเปิดจะไม่มีเสียง สั่งปิดจะมีเสียงเตือนให้นะครับ ชุดรีโมทจะเป็นชุดนี้นะครับ เป็นกุญแจพับนะครับ พับเก็บได้นะครับ จะมีปุ่มล็อกให้นะครับ ปุ่มปลดล็อกนะครับ แล้วก็เปิดปิดประตูนะครับ จะใช้ในปุ่มเดียวนะครับ ปุ่มนี้ปุ่มใหญ่ปุ่มนี้นะครับ ชุดนี้จะไม่สามารถสั่งหยุดในระหว่างที่ประตูทำงานนะครับ จะสั่งหยุดไม่ได้นะครับ สั่งเปิดที่มือเปิดบานเลื่อนนะครับ สั่งเปิดได้ปกตินะครับ สั่งเปิดสั่งปิดได้นะครับ ชุดนี้จะไม่มีเซ็นเซอร์อะไรให้เลยนะครับ นะฮะ จะไม่จะไม่มีเซ็นเซอร์ให้นะครับ แต่จะมีระบบเช็คกระแสให้นะครับ เดี๋ยวลองให้ดูนะครับ ต้องโดนตัวนะครับ เดี๋ยวลองให้ดูอีกรอบหนึ่งครับ จะมีสวิตช์สั่งงานให้อยู่ด้านหน้าด้วยนะครับ ฝั่งคนขับนะครับ ชุดนี้จะไม่รวมดูดนะครับ ชุดนี้จะไม่มีดูดให้นะครับ โอเคครับ